บ่าวยันพาม่วนพาเลาะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวยันกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับขอผมขอชี้แจงสำหรับ เอฟ ซี นะครับของช่องบ่าวยันนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่เป็นภาษาอีสานนะครับ เพราะว่าบ่าวยันเองก็เป็นคนจังหวัดอุบลคนอีสานนะครับผมก็เลย จากคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะขออนุญาตใส่เป็นภาษาบ้านเกิดนะครับ จากสามสิบคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ ใส่ภาษากลางเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ คือกลัวว่า เอฟ ซี ภาคอื่นเพิ่นจะฟังบ่รู้เรื่องนะครับ จากคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะ ขอ บอกเป็นภาษาอีสานนะครับเป็นตัวตนของเจ้าของนะครับเป็นคน จังหวัดอุบลก็ต้องใส่ภาษาบ้านเกิดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็จะพามาเฮ็ดส้มปลาโดนะครับเฮ็ดส้มปลาโดในสูตรของบ่าวยันนะครับเฮ็ดจังไดมันจังสิบ่คาวเฮ็ดจังไดมันจังสิแซ่บนะครับเฮ็ดจังไดสิบ่เค็มนะครับ สิพอดีนะครับเดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ จาก ปลาชะโดนะครับ ที่ ผมตกได้นะครับจากคลิปที่แล้วครับ ก็มีหลายๆท่านสอบถามมาว่า ปลาโดที่ได้มานี่เฮ็ดหยังกินจังสิแซ่บนะครับปลาโดนี่ ทริปก่อนนี่ผมก็พาเฮ็ดจิ้มจุ่มปลาโดนะครับทริปนี้ผมจะพาเฮ็ดส้มปลาโดนะครับ ในสูตรของบ่าวยันพาม่วนพาเลาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงเลยครับว่า มีหยังแหน่ครับไปเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับว่า ส้มปลาโดของผมนะครับว่ามี ส่วนผสมอีหยังแหน่นะครับก็จะมีพระเอกเลยครับเนื้อของปลาโดล้วนๆนะครับ แล้วก็มียางนะครับใบทะมัด แล้วก็ใบตองนะครับตอนนี้ผมก็ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เป็นผงชูรส แล้วก็ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวนี่แช่น้ำนะครับให้มันเปื่อยออกนะครับ แล้วก็กระเทียมกระเทียมเป็นผมจะใส่เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะครับ แล้วก็พริกสดนะครับพริกแดงนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาเฮ็ดเลยนะครับว่าเฮ็ดจังไดแน่นะครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับ เริ่มจาก เนื้อปลาชะโดนะครับ ที่เรา แล่ไว้ อันนี้ ผมจะทำการ เอาหนังออกนะครับ เพราะว่าหนังนี่ เวลาเราเฮ็ดส้มไปนะครับมันจะเฮ็ดให้ปลาคาวนะครับ แล้วก็กระดูกคางนะครับ ผมจะเลาะออกให้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มจาก แยกเนื้อกับหนังออกจากกันนะครับเดี๋ยวเฮ็ดแบบใดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดเลยครับ เริ่มจากนะครับ หั่นลงไปครับ หั่นลงไปเฉียงๆให้ถึงหนังนะครับ แล้วก็ จับแน่นๆครับค่อยๆ สไลด์ไปเรื่อยๆครับถูไปเรื่อยๆ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เนื้อปลาชะโดของเรา ก็สิออกในลักษณะแบบแนวนี้ ห้ามให้มีหนังนะครับนี่หนังมีติดอยู่นิดหน่อยต้องเอาออกให้หมดนะครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับก็เฮ็ดคือกันครับ ค่อยๆ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนื้อปลาชะโดครับก็จะมีแต่เนื้อล้วนๆนะครับ จากนี้ไปนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อครับผมก็จะเอามาหั่นครับ หั่นแบบนี้ครับ หั่นบางๆครับ หลังจากที่ผมหั่นแล้ว ทำการสับครับ สับให้ละเอียดเหมือนกันกับลาบเลยครับ เนื้อปลาผมก็สับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงแล้วนะครับเดี๋ยว ไปรับชมกันเลยครับ เอามาเบิ่งขั้นตอนแรกนะครับในการปรุงนะครับ ผมจะเริ่มจาก กระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมนี่ประมาณ เกือบเต็มถ้วยน้ำจิ้มนะครับผมซื้อมายี่สิบบาทนะผมจะเริ่มตำกระเทียมนะครับก่อน ผมจะใส่ทีละครึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะตำบ่แหลกครับ สำหรับกระเทียมนะครับตำแหลกแล้วครับก็จะ ตักออกพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ตำกระเทียมนะครับ พักไว้แล้วนะครับ ผมก็จะเอา เนื้อปลานะครับมาตำครับ ผมจะ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือแล้วก็ ใส่ผงชูรสนะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งช้อนชานี่ครับ ในการใส่เกลือนะครับ ที่จะให้เหมาะสมที่สุดนะครับ สำหรับ นี่ครับเป็นการสาธิตนะครับถ้าใส่เนื้อปลาลงไป ให้เต็มนี่ครับ เต็มหนึ่งถ้วยนะครับแล้วผมก็จะ พลิกก้นถ้วยกันมานะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอาเกลือใส่ตรงนี้ครับแล้วผมก็จะปาดนะครับ ปาดให้มัน เสมอกันกับ ก้นถ้วยตรงนี้นะครับ นะมันจะพอดีครับมันจะบ่เข้มเกินไปแล้วก็จะบ่จางเกินไปนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับในการ เฮ็ดของผมนะครับ เดี๋ยวไป เริ่ม ตำกันเลยนะครับ ผมจะ บ่คั่นนะครับผมจะตำเอานะครับเมื่อ เนื้อปลา กับเกลือกับกระเทียมครับมันจะเข้ากัน เข้ากันดีกว่าการคั่นนะครับ ตำเลยครับ ครับลักษณะการถ้าตำได้แล้วนะครับ มันจะ แน่นนะครับมันจะดึงสากบ่ค่อยขึ้นนะครับ นะครับคือเนื้อปลาของเราละเอียดแล้วครับ หลังจากที่เนื้อปลานะครับเราตำ ใส่กับเกลือใส่กับ ผงชูรสเรียบร้อยแล้วครับผมจะใส่กระเทียมครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ ใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะใส่ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวที่เขาแช่น้ำไปครับ ก็จะใส่ลงไปด้วยครับ หลังจากนี้ก็ ทำการตำนะครับ ข้าวเหนียวกับกระเทียมนี่ครับจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาส้มก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะห่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ การห่อใส่ใบตองนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับคือการห่อส้มปลาโดนะครับคือส่วนหนึ่งผมได้ห่อไว้แล้วครับ ห่อไปหลายห่อนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการห่อ นะครับ ก็ ฉีกใบตองมานี่ครับ ก็ ตักครับ เนื้อปลาโดมันก็จะเหนียวแบบนี้นะครับ ตอนที่เขาเฮ็ดนะครับมันยังไม่ได้เป็นนะครับมันจะเหนียวเหนียวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมก็จะ ห่อเขาครับ แล้วผมก็จะเอาพริก พริกเม็ดนี่ครับ วางลง นี่ครับ แล้วก็ ทำการห่อเขา หมุนหมุนเขาให้เป็นวงกลมนะครับ ให้เป็นทรงกระบอก ก็จะเป็นออกในลักษณะแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาใบตองอีกใบหนึ่งครับ ที่ใบใหญ่กว่ากันนะครับ มาซ่อนเขา เดี๋ยวผมก็จะ พันเขาเหมือนกันครับ พันใบตองเขาแบบนี้ครับจะเป็นทรง ลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะพับหัว เอามือบีบเขาในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็พับเขา มันเป็นแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เฮ็ดคือกันครับ มือบีบเขา บีบกดเข้าหากันนะครับแล้วก็พับเข้ามาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วผมก็ แล้วผมก็ใส่ยางนะครับ เห็นที่หนึ่ง แล้วก็ มาอีกเส้นหนึ่งครับ มามัดตรงนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส้มปลาโดของผมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานส้มปลาโดของผมนะครับก็ เป็นการ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะเอา ใส่ถุงไว้นอกตู้เย็นนะครับ ประมาณ มื้อนึงครับก็ได้กินแล้วครับ ตอนนี้เขาเฮ็ดแล้วประมาณเที่ยง มื้ออื่นนะครับตอนเที่ยงก็กินได้แล้วครับส้มปลาโด ส้มปลาโดมันจะเป็นเร็วนะครับเนาะ สุดท้ายนี่ครับก็สำหรับคลิป เฮ็ดส้มปลาโดนะครับ ช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับผมขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผู้ใดได้ปลาโดมานะครับที่นี่ฮู้แล้วว่าสิเฮ็ดหยังกินนะครับ ต้องเฮ็ดตามบ่าวยันมึงครับรับรองครับบ่ผิดหวัง แซ่บแน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์คอยติดตามบ่าวยันตลอดมานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ